ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวสนจะต้มแซ่บเด้อครับเด้อ ต้มแซ่บสูตรบ่าวสนแซ่บแน่นอน เดี๋ยวตุ๋นให้มันเปื่อยจักหน่อยครับ ดีไปซื้อไอ้ตีนงัวมาครับ เอามาต้มแซ่บ รอเปื่อยแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก็พร้อมปรุงเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาแซ่บๆนำกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวรออีกห้านาทีครับ แล้วก็จะมาปรุงใส่ผักกันครับผม พร้อมเสิร์ฟครับ เดี๋ยวมากินด้วยกัน น่ากินไหมครับ แสงไม่ค่อยมี โอ้โห น่ากินมากเลย สูตรบ่าวสน แซ่บๆด้วยกันครับ